สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้มากินตำแตงนะคะ ทำเองค่ะ ลุยเลยค่ะ กินเหมือนพิซซ่า ตกงานไม่มีงานทำก็อยู่ที่ห้อง กินทุกวัน นอนทุกวัน กินแล้วนอน กินแล้วนอนค่ะ อืม อร่อย ทำเองค่ะ ไม่ใส่ถั่วนะคะ ซื้อกิน ซื้อกินเอา ก็ ก็อร่อยนะคะ แต่ก็อยากกินฝีมือตัวเองบ้าง ว่ามันอร่อยหรือเปล่า ใช้ได้ค่ะ มีฝักผักบรอกโคลีด้วยนะคะ ขนมจีนเขาเส้นใหญ่นะ เส้นใหญ่อร่อย นี่ค่ะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ไม่ได้ใส่ปลาร้าค่ะ เอาเป็นกะปิ ใส่กะปิแทนนะคะ มีใครตกงานมั่งคะ เผ็ด พริกสองเม็ดเองค่ะ เผ็ด หนูชอบกินขนมจีนค่ะ ชอบกินเส้น เส้นอะไรก็ได้ถ้าเป็นเส้นนะคะ พอก๋วยเตี๋ยวก็คือเย็นตาโฟค่ะ ชอบมาก ถ้าเห็นคลิปอันนี้ชอบคลิปอันนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ